สวัสดีครับอยู่กับผมไม่ Channel เช่นเคยนะครับอยู่กับผมไม่ Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปืน Nerf N-strike นะครับ Strogarm นะครับ นะครับ อันนี้นะครับ นะครับ ลูกกระสุนมันก็จะแถมมาให้ เอ่อหกนัดนะครับ ซึ่งผมก็ทำคลิปไปแล้วนะครับเลยผมก็ไม่ แกะกล่องให้ดูนะครับผมทำคลิปไปแล้วนะครับใน channel เก่านะครับ ครับมาดูรายละเอียดกันเลย นี่นะครับ วัสดุก็ค่อนข้างดีนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ลำกล้องได้นะครับ นะครับ นะครับ นะครับมา มาดูวิธีใส่ เอ่อลูกกระสุนนะครับ นี่ครับ คุณกดปุ่มตรงนี้นะครับกดกด แล้วก็ผลักออกมานะครับ ผลักออกมานะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ใส่ หกลูกนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ นะครับ แบบนี้นะเสร็จ ก็ได้นะครับ คุณไม่ต้องหมุนแบบนี้ก็ได้นะครับ มันจะหมุนให้อัตโนมัตินะครับ เวลายิงนะครับเดี๋ยวนี้จะยิงไม่ได้นะครับ คุณก็ต้องดึงตรงนี้นะครับ ให้ดังแครกนะครับให้ดังให้มันเสียงดังนะครับ แล้วคุณก็ยิงได้ตามปกตินะครับ นะครับ สังเกตนะครับ เออลูกที่ยิงแล้วจะอยู่ตรงนี้นะครับพวกมันจะเลื่อนให้อัตโนมัตินะครับ นะครับจากหนึ่งลูกนะครับดูนี้ไม่มีหนึ่งลูกอันใช่ไหม เดี๋ยวคุณ ดูตรงนี้ นะครับมันจะเลื่อนนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวผมยิงยิงของให้ดู เห็นไหมครับจะเลื่อนให้เลย ก็หมดไปแล้วนะครับ อ่านะครับ ก็สามารถไปใส่ลำกล้องเพิ่มเติมได้นะครับผม นะครับ เออนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนนะครับ N-strike แต่คลิปที่แล้วที่เป็นลูกซองนะครับ เป็น Zombie Strike นะครับ อันนี้ N-strike นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดมาไลค์กด Subscribe ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ